คือตอนนี้ผมมาอยู่กับ ทหารพราน ทหารพรานศึกเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งแถวนี้เขาจะเอิ้นเพิ่นเสี่ยเอกเสี่ยเอกอยู่บ้านนาสามัคคีนะครับผมถามแล้วเพิ่นเป็นทหารพราน เก่าก็คือในนามเป็นทหารพรานศึกของ องค์การทหารผ่านศึกของในส่วนทหารพรานนี่นะครับ
ครับผมผมมีหก
ฮะ
ผมผม
กรมสองหกครับกรมสองหก ปัจจุบันนี้ผมก็เลยมาแจ้งเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิส่งให้หัวหน้าเพิ่นเบิ่งว่าวันที่แปด สิมี เจ้าหน้าที่ของ จากสมาคมผ่านศึกของอุบลอุบลเขตเฮานี่ เพิ่นสิลงมาบ้าน ลำนาลาย
เอ็มอยู่บ่
ศูนย์ประสานงาน ลำนาลายจันลานี่นะ
เออ
ที่เป็นตลาดนะ
อ๋อ
ผมก็เลยว่าสิมามาชวนเสี่ยเอกไปฟังแต่ว่าถ้าเราบ่ไปฟังผมก็สิเอามานำเสนอให้เราฟังครับ เพราะว่าเพิ่นสิมีเรื่องสิทธิเพิ่นมาสำรวจยอดนะสำรวจยอดที่เป็นปัจจุบันว่าทหารผ่านเพิ่นสิร่วมโตกันทั้งแบบ พลทหารที่ผ่านมาส่วนมากมันจะเป็นนักรบนักรบชุดดำเนาะ ส่วนมากจะเป็นแต่คนกลุ่มนั้นเข้าไปรับทราบข้อมูลบัดทีนี้ นโยบายต่อไปก็คือจะรวบรวมทั้งหมดที่ที่ถือบัตรผ่านศึกไม่ว่าจะเป็นทหารบกเรืออากาศอสเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ทหารพรานหรือว่าอสหรืออย่างพลทหารอย่างประมวลเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมก็อยู่ในส่วนของรบพิเศษผมก็จะมาเข้าด้วยเพราะว่าเปิดโอเพ่นแบบกว้าง วันที่แปด เขาจะมาชี้แจงเรื่องสิทธิอะไรต่างๆ ที่ที่ ตลาดศูนย์ประสานงาน ไม่ผมไม่คุ้นเลยบ้านลำนาลายก็คือบ้านจันลาเก่า
ตั้งใหม่
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายมือ
ครับครับ
คนมาตั้งจันลาทำให้ผมสับสนอยู่ผมก็คนนอกพื้นที่ด้วย
ตลาดตลาด <laughs>
แต่เรื่องที่จะแจ้งให้เสี่ยเอกทราบก็คืออย่างนี้ และในวันนั้นนะผมจะนำเสนอ กลุ่มจัดตั้งกลุ่มชมรมเพื่อนช่วยเพื่อน ของทหารผ่านศึกนะ วัตถุประสงค์ก็คือมีสองข้อ คือหนึ่งพบปะ เรื่องข่าวสารอะไรต่างๆสองจะเน้นไปที่เวลามีเพื่อนสมาชิกตายพูดง่ายๆนะเอาภาษาทหารตรงๆนะเวลาคนมีคนตาย เราจะเก็บเงินกันคนละหนึ่งร้อยบาท เพื่อเข้าชมรมเอาแล้วเก็บเงินทำไมเก็บเงินไปช่วยงานศพ แต่ว่าเราจะช่วยในรูปแบบกลุ่มชมรมเพื่อนช่วยเพื่อน
กรุงเทพ
ซึ่งซึ่งอยู่บ่ได้เฮาไปงานศพเฮาก็เสียเงินอยู่แล้ว
แม่น
แต่เฮาสิเอามาในรูปแบบของชมรมเพื่อนช่วยเพื่อน
รถไอ้
ถ้าไม่ตายก็ไม่เก็บ
ไอ้ก็อยู่
แต่ถ้าตายถึงจะเก็บเก็บไปแล้วสิทธิประโยชน์ได้อะไรก็คือ
เออ
อาจจะมีการตั้งแถว เคารพศพ กองทหารเกียรติยศ
ครับ
คงจะคุ้นเคยนะพูดคำว่ากองทหารเกียรติยศ แล้วก็ เป่าแต่นอนหนึ่งจบ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงลึกในรายละเอียดตอนนี้เอาคร่าวๆก่อนสองข้อก็คือตั้งแถวกองทหารเกียรติยศ แล้วก็เป่าแต่นอนแล้วก็ เงินเงินที่เหลือจากจ้างพลแต่เอาพูดง่ายๆเลย จ้างพลแต่นี่เราจะมอบให้กับทายาท อ่าซึ่งตรงนั้นอาจจะมีเงินจากอะไรก็แล้วแต่จากทุกภาคส่วน เราจะไม่รบกวนเงินตัวนี้เราเราจะเอาให้ทายาทผู้วายชน แต่ที่แน่ๆผู้วายชนก็คือเป็นเกียรติ เทิดเทิดเกียรติของทหารกล้าก็คือเข้าแถวเคารพศพ
ก็ไม่ต้องม่วนก็ม่วนเนาะ
แล้วก็เป่าแตรนอน อันนี้ผมแจ้งคร่าวๆนะ ก็เลยจะมาชวนเสี่ยเอกเนี่ยเข้าเข้ากลุ่มชมรมนี้เพราะผมเพิ่งจะเข้า ผมเพิ่งรู้ นะครับ เพราะปกติเราไปงานศพเราก็จ่ายอยู่แล้ว
ก็ดีเนาะ
อ่า
มันก็
เพิ่นก็ทำงานไปด้วยนะครับ อืม ก็เลยจะมาชวนเสี่ยเอกเข้าชมรมด้วยกัน เอ่อเขาจะประกาศรับสมัครวันที่แปด นะคิดเกินไหมโอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะคุยรายละเอียด
ครับผม